ดูสิ
ป๊าเล่นยังไง
อ่ะเป็นเดซี่ก็
อ่ะ
matching ใช่ลูก
ป๊าเล่นยังไงอ่ะ
เนี่ยดูเดซี่ต้องดูว่า นี่อะไร
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ต้องใช้อะไร
ไม่รู้
ดูสิอันไหนอันไหนด็อกเตอร์ต้องใช้
อันนี้แน่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่
อันไหนด็อกเตอร์ใช้ไหนเดซี่ดูสิ
ไม่ใช่เหรอ ไหนเดซี่บอกมาม้าหน่อยสิ
อันนี้
อ่า
อ๋ออ่ะไหนหนูพูดอีก โอเคไหนคนที่สองใครลูก fireman
next one
ไปแม่ป๊าป๊าไหน
you tell me
This
อืม อ่า police
Police ป้า police อันไหน
อืมอันไหน police
นี่
อื
อืม
ม แล้วคนต่อไปใคร teacher
Teacher เหรอ
อืม
Teacher กูเรดี
teacher ทำสวนเหรอ
อืม
teacher คืออะไร
Teacher ทำอันนี้
อืม soldier
ทำอันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ soldier soldier ทำอะไร soldier อืม
หมวก
chef
อืม
chef
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
chef ทำอะไรลูก
อืมอันนี้
อืม
อันนี้ทำอะไร
ทำอะไรอะเชฟ
ทำ cooking
อืม
cooking อ่ะ astronaut
astronaut อันนี้
โอ้ แล้วคนนี้อะ farmer
อันนี้ ใช่ไหม
อ้าว แล้ว maid ทำอะไรอะลูก อืม โอเค
แต่มันมาลองทำเองสิ
<laughs>